สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี ขออนุญาตนะคะ เช็ค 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 ขออนุญาตเช็ค เช็ค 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 ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาหน่อยค่ะ ออมสิน รัฐบาล ออมสินกับรัฐบาลใช้ชุดเดียวกันนะคะ ออมสินกับรัฐบาลใช้ชุดเดียวกันค่ะ ทุกคนจ๋าพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง รัฐบาลมาเร็วไปเร็วมาไวไปไวใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านนะคะ รัฐบาลมาเร็วไปเร็วมาไวไปไวขอหัวใจขอหน้าว้าวนะคะ ขอหัวใจขอหน้าว้าวได้ไหมคะ ขอหัวใจขอหน้าว้าวขอหน้าหัวเราะยังก็ได้ขึ้นมาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้การงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกนะคะ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะคะ ขออนุญาตเขียนตัวบักไงบักไงเลยเด้อ รัฐบาล อ่า รัฐบาล คำนวณผิดพลาดกับกราบขอโทษขออภัยงวดนี้ประจำวันที่สิบหกนะ สิบหก อืม งวดนี้ขออนุญาตฟันไปที่ งวดนี้ขออนุญาตฟันไปที่หนึ่งปล่อยหนึ่งก่อนนะ งวดนี้ขออนุญาตฟันไปที่หนึ่งขออนุญาตปล่อยหนึ่งก่อนนะคะ งวดนี้ขออนุญาตนะคะ เลขล่าง เลขล่าง เลขล่างนะ เลขล่างขอให้ติดหนึ่งนะคะ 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 เลขล่างขอให้ติดหนึ่งและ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 ติดหนึ่งค่ะ เออ เลขบนมีอะไรคะผู้ชมคะ เลขบนมีอะไรคะ เลขบนมีอะไร เลขบนมันจะติดอะไรนะคะ เลขบนจะติดอะไร เลขบนจะติดอะไร เลขบนอาจจะมาสูงนะคะ เลขบนอาจจะมาสูงนิดนึง สูงหรือต่ำ สูงหรือต่ำ งวดนี้สูงหรือต่ำคะ อ่ะ มาแล้วจากใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมงวดนี้หนึ่งจะมาไหมคะ หนึ่งจะมาไหมคะ งวดนี้หนึ่งจะมาไหมคะ ทุกคนจ๋าหนึ่งมาบอหนึ่งมาบอหนึ่งมาบอ หนึ่งมาไม่มาไม่รู้นะคะ แต่ว่าคิดว่าเลขงวดนี้นะคะ อาจจะมาสูงนะคะ คิดว่าเลขงวดนี้อาจจะมาสูงอยู่ได้ อาจจะมาสูงอยู่ได้ เลขงวดนี้อาจจะมาสูงอยู่แดอาจจะมาสูงอยู่ อ่า อาจจะมาสูงอยู่ หนึ่งจะเป็นหนึ่งอะไรครับพี่ยมคะหนึ่งจะเป็นหนึ่งอะไร ขออนุญาตฟันไปที่ เบิ่งเลขย้อนหลังก็เด้อถาได้บ่ถาได้ก็ถาถาบ่ได้ก็ต้องถาคือเก่านะจ๊ะใครรอได้ขอให้รอใครรอไม่ได้กดผ่านนะจ๊ะแต่ว่าฉันก็ให้รออ่ะวันนี้วันนี้จะถึงสามร้อยคนไหมคะทุกคนจ๋าเลขย้อนหลังวันนี้จะถึงจะถึงสามร้อยคนไหม เลขย้อนหลัง มื้อนี้ถึงสามร้อยคนบออาจจะถึงนะอาจจะถึงนะอาจจะถึงสามร้อยคนก็ได้อ่ะขอให้ถึงสามร้อยคนเร็วๆและไวๆอ่ะ พี่ชมค่ะรัฐบาลงวดนี้ขอฟันไปที่หนึ่งหนึ่งจะเป็นหนึ่งอะไรขอให้เป็นหนึ่งนี้นะจ๊ะขอให้เป็นหนึ่งนี้นะงวดก่อนออกอะไรคะงวดงวดก่อนออกอะไรงวดก่อนออกศูนย์เจ็ดกับอย่างศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้ามันมันจะเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเลขอาจจะมีหนึ่งหนึ่งจะเป็นหนึ่งอะไรหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกขออนุญาตดูเลขย้อนหลังสักครู่นะจ๊ะสองตัว เลขมาเบิ่นมาหามอยู่บ่เนาะเลขมาเบิ่นมาหามอยู่บ่เนาะ บางคนบอกว่าเมื่อวานนี้งวดที่ผ่านมาฉันฟันอะไรนะคะฉันฟันหกศูนย์ออกห้าออกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาหนูฟันหกศูนย์ตัวเดียวออกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหลอดปองปุดปัดปุดปัดปุดปัดนะคะงวดนี้ไม่น่าจะหามไม่น่าจะหามไม่หามและไม่เบิ้ลแต่เป็นเลขที่สวยนะคะไม่หามและไม่เบิ้ลแต่เป็นเลขที่สวยนะคะไม่หามและไม่เบิ้ลแต่เป็นเลขที่สวยหนึ่งจะเป็นหนึ่งอะไรนะคะหนึ่งจะเป็นหนึ่งอะไรน่าจะไม่หามไม่เบิ้ลแหละนะคะงวดนี้นะคะน่าจะไม่หามไม่เบิ้ลนะทุกคนจ๋านะคะงวดนี้น่าจะไม่หามไม่เบิ้ลอ่ะขออนุญาตเบิ่งเลขย้อนหลังก่อนเด้อ เลขย้อนหลัง เลขย้อนหลังโอเค นะคะมาสองร้อยเบิ้ลไหมคะงวดนี้หนูคิดว่าไม่เบิ้ลจ้ะหนูคิดว่าไม่เบิ้ลนะ สองสองสองศูนย์อย่าลืมเด้อเลขเลขนะคะเลขเลขอ่า งวดนี้ได้เข้านู้นได้เลขใดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะงวดนี้น่าจะมาหนึ่งตัวนะงวดนี้น่าจะมาหนึ่งตัวเลขเลขที่คำนวณได้จะเป็นศูนย์เป็นเก้าเก้ามาศูนย์มาเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สี่มาเก้าเจ็ดสองสิบสี่สี่มาเอ้ยเก้ามาต่อไปได้สามได้สองสามมาต่อไปแปดแปด เก้าสิบหนึ่งหนึ่งกับศูนย์หนึ่งมาเก้าได้หนึ่ง ได้หนึ่งได้สามงวดนี้บ่มาอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณสักครู่นะรอได้ไหมคะบางคนบอกชอบหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะผู้ชมคะหนึ่งหกหนึ่งเก้าสามารถมาได้ไหมหนึ่งเก้ามาแล้วใช่ไหมคะหนึ่งเก้ามาแล้วหนึ่งเก้ามาอีกได้นะโควิดรอบนี้เป็นเหตุสังเกตได้นะคะโควิดรอบนี้เป็นเหตุสังเกตได้นะคะอ่ะแป๊บหนึ่งค่ะวันที่สิบหกตุลาแปด ได้เด่นเก้าเด่นแปดอันนี้ไม่มาเด่นสี่ และสี่สี่มา หกเจ็ดเจ็ดศูนย์บ่มา แปดเจ็ดมา สามเจ็ดบ่มาเก้า เจ็ดสามบ่มา ศูนย์ ศูนย์มาอ่ะเลขมันจะมาไม่มามาไม่มาและมาไม่มาแต่งวดนี้คำนวณได้เด่นห้าและเจ็ดค่ะ งวดนี้คำนวณได้เด่นห้าและเจ็ดค่ะตัวเด่น งวดนี้คำนวณได้เด่นห้าและเจ็ดค่ะ ตัวเด่นได้เด่นหากับเจ็ดเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ความน่าจะเป็นแล้วนะเราใช้ความน่าจะเป็นแล้วนะคะพร้อมยัง งวดปีที่แล้วปีที่แล้วมันไม่ได้ออกใช่ไหมสิบหกเมษามันไม่ได้ออกใช่ไหมคะ ปีที่แล้วสิบหกเมษามันไม่ได้ออกใช่ไหมคะปีนี้ออกนะปีที่แล้วสิบหกเมษาไม่ได้ออกนะคะมันมันออกหนึ่งมิถุนาเลยอ่ะมา งวดปีที่ผ่านมาปีหกสองปีหกสองสิบหกเมษาออกสองสาม สองสามหนึ่งสามโอเคเลขมันจะตามกันเนาะสองสามหนึ่งสามเป็นเลขพี่น้องนะคะสิบหกมีนาอันนี้สิบ สิบหกเมษาเนาะยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าหกศูนย์สองเก้าหกศูนย์ ตัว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 นี้สิบหกเมษาสิบหกเมษาสองเก้าเอ๊ะ สองเก้าสี่ศูนย์สิบหกเมษาสิบหกเมษาทำไมเลขติดเก้าจ้าพี่พี่จ๋า เลขทำไมติดเก้าจ๊ะพี่พี่จ๋าเก้างวดนี้ขออนุญาตฟันนะ ถ้าเป็นเก้างวดนี้ขออนุญาตฟันนะจ๊ะถ้าเป็นเก้างวดนี้ขออนุญาตฟันนะจ๊ะถ้าเป็นเก้างวดนี้เธอจะมาได้หรือยังเก้างวดนี้เก้าแปดเธอจะมาได้หรือยังฟันก่อนเด้อเก้าแปดอันละบอเก้าแปดอันยังเก้าแปดอันยัง อ่ะฟันไปเลยค่ะ ถ้าเป็นหนึ่ง จะเป็น หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอ่ะหนูฟันที่หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะ ถ้าเป็นหนึ่งหนูฟันที่หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะและ เลขสามตัวนะคะงวดนี้นะคะ เก้าแปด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 อันหรือยัง เก้าแปดอันหรือยัง อันยังมีหามีเจ็ดไข่ฟันเลยค่ะตัวเดียวตัวเดียวหาศูนย์ศูนย์หาหาศูนย์ศูนย์หาหาศูนย์ศูนย์หา ออกตัวเก่าสนอ ออกเลขตัวเก่าสนอ สามร้อยคนจ๋าพี่พี่จ๋าเมื่อวานนี้ฮานอยแตกสามตัวมีใครจะตามฮานอยอีกไหมคะวันนี้มีไหมจ๊ะเมื่อวานนี้ฮานอยแตกสามตัวมีใครจะตามฮานอยอีกไหมจ๊ะมีบอจ๊ะสามร้อยคนมีคอมเมนต์จักคนสามร้อยคนมีคอมเมนต์กี่คนหนูแจกเงินขวัญถุงให้เลยวันนี้ใครอยากได้ขวัญถุงวันนี้พิมพ์คำว่าเจชมมาจ้ะใครอยากได้เงินขวัญถุงวันนี้หนูไม่รู้ว่าสามร้อยคนจะคอมเมนต์หนูกี่คนหนูไม่รู้ว่าสามร้อยคนจะคอมเมนต์หนูกี่คนแต่หนูขอคนที่คอมเมนต์จากใจจริงๆใครที่ติดตามหนูจริงๆพิมพ์คำว่าเจชมมาเดี๋ยวฉันจะแจกเอง สี่โมงเย็นเจอกันแน่นอนค่ะพี่พี่จ๋าสี่โมงเย็นเจอกันแน่นอนแต่ตอนนี้ขออนุญาตปล่อยรัฐบาลก่อนจ้ะตามมันบอตามมันบอวันนี้ขอสามตัวตรงสาธุเพียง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 สามตัวตรงมาเนี่ยแม่ถ้าไม่สามตัวตรงก็ไม่เป็นไรค่ะขอสองตัวบนสองตัวล่างนะฉันจะแจกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดเพิ่มเพื่อนใครที่เป็นลูกค้าร้านหนูกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้เลยใครที่เป็นลูกค้าร้านหนูกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้เลยค่ะใครที่เป็นลูกค้าร้านหนูกดเข้าไปในลิงก์ที่หนูปักหมุดได้เลยสามตัวงวดนี้จะมาหรือเปล่าสามตัวงวดนี้จะมาหรือเปล่าขอหัวใจรัวๆจ้ะขอหัวใจขอหน้าว้าวขอหัวใจขอหน้าว้าวและขอหัวใจขอหน้าว้าวขึ้นมาให้ชมหน่อยเอองวดนี้มันออกหยังมันออกสองเจ็ดศูนย์ สี่สองสอง หกศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ด สามเก้าห้า หกสองแปด แปดสองหก สามสองสี่ตึ๊ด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 ฉันได้เด่น ฉันได้เด่นห้านะฉันได้เด่นห้าเด่นเจ็ดนะฉันได้เด่นห้าเด่นเจ็ดคือแบบว่าเฮ้ยเธอจะมาตรงๆหรือเปล่าขอเรียกคำนวณแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะเริ่มตั้งแต่ปี เริ่มตั้งแต่หนึ่งสิงหาได้เด่นสามแปดสามแปดสามมาแปด เก้าเก้าเก้ามาเก้าเก้าออกเก้าแปดโอ้เก้าเก้าออกเก้าแปด แป๊บหนึ่งแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบอันนี้ห้า ห้าเจ็ดอุ้ยเคยนะเคยคำนวณได้สองตัวตรงเลยนะ เคยคำนวณได้สองตัวตรงเลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเอาบาทนี้เอาขอลองเบิงเด้อแปดเก้าสิบ ห้า อ่าแปดออกห้าเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์แปดเก้าสิบศูนย์สาม ไม่มาเก้า เก้า สิบอันนี้ได้สองได้สี่ได้สี่สอง แปดเก้าเก้าเก้าแปดมา สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ได้ สี่สี่สี่มา อันนี้ได้เจ็ดเจ็ดศูนย์ โอ้เจ็ดศูนย์ออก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 คำนวณงวดนี้ได้เจ็ดศูนย์แล้วไปออกงวดงวดนะอันนี้ได้แปดได้แปดได้เจ็ด เจ็ดมา ศูนย์ได้สามได้เจ็ด ได้เก้าได้หนึ่ง ได้เก้าอันนี้ ได้เจ็ดได้สาม ศูนย์ศูนย์อ่ะมา งวดนี้ คำนวณได้หาเจ็ดฟันไปที่หาหก ฟันไปที่หาหกเนาะ เอาบวกแต้มลบแต้มสร้างหัวมันมากกับมากมากกับสร้างหัวมันเถอะ ห้าหก ห้าหก ห้าหกหกเจ็ด ห้าหกสี่ หกเจ็ดห้า ห้าหกสี่ ห้า หก สี่ ห้า หก และสี่ ปึ๊บ พอลงวันที่ อย่าลืมตัดเล่นนะ ห้าหกหกสี่นะ จะตัดเล่นนะ หนูให้สามตัวห้าหกสี่ไปตัดเล่นกันเองลงวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้สิบสามทับสี่ทับหกสามอย่างที่บอกค่ะ ห้าหกไปตามเด้อหนูคำนวณเลยหาเจ็ดต้องเป็นห้าหก ห้าหกหกสี่เนาะ ห้าหก และหกสี่มา สามร้อยคนพี่น้อง เมื่อวานนี้ฮานอยฉันแตก เมื่อวานนี้ฮานอยแตกสามโต๊ดเนาะ วันนี้จะพยายามคำนวณให้ได้สามตรงโอเคไหมคะหนูใช้คำว่าพยายามจะคำนวณให้ได้สามตรงโอเคไหมคะ ใครจะติดตามหนูต่อ เราจะเจอกันที่สามโมงครึ่งหรือสี่โมง เราจะเจอกันที่สามโมงครึ่งหรือสี่โมงคะ เราจะเจอกันที่สามโมงครึ่งหรือสี่โมงจ๊ะเดี๋ยวจะให้แคปรัฐบาลก่อนนะเราจะเจอกันที่สามโมงครึ่งหรือหรือสี่โมงเอาตามที่ทุกคนพร้อม เอาตามที่ทุกคนพร้อมจ้ะสามโมงครึ่งหรือสี่โมงเอาพร้อมๆกันจะได้จะได้จะได้แคปพร้อมกัน หนูคำนวณให้เรียบร้อยแล้วให้ทุกคนเตรียมตัวแคปอย่างเดียว สามโมงครึ่งหรือสี่โมงโหวตมา โหวตมาขอคนที่ตามหนูจริงๆใครไม่ชอบหนูกดนี้กดผ่านได้เลยหนูไม่ใช่อาจารย์หนูไม่ใช่เทวดาหนูไม่ใช่คนปากหวานหนูตอแหลไม่เป็นใครชอบคนตรงๆมาทางนี้ผู้ใดบ่มักกดนี้กดผ่านนะอ่ะสามโมงครึ่งหรือสี่โมงช่วยกันโหวตจากสามโมงครึ่งหรือสี่โมงเดี๋ยวฉันจะให้แคปและฉันจะเขียนเลขไว้รอพวกเธอนะจ๊ะฉันจะให้แคปและฉันจะเขียนเลขให้รอรอพวกเธอและฉันจะมาแจกเงินขวัญถุง ฉันจะมาแจกเงินขวัญถุงเองมือนี่ฉันจะแจกเงินขวัญถุงเองเด้อเตรียมตัวเด้อจ้ะเด้อตั้งนาฬิกาปลุกไว้เจอกันที่กี่โมงดีเจอกันที่กี่โมงดีคะเจอกันที่กี่โมงดีคะเจอกันที่กี่โมงดีคะสามโมงครึ่งหรือสี่โมงหนูจะให้ทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้พร้อมๆกันโหวตซอยกันแน่โหวตขึ้นมาซอยกันแน่บอนะโหวตขึ้นมาช่วยกันได้ไหมอืมโหวตขึ้นมาช่วยกันได้ไหมหนูอยากจะรู้ว่าเราจะเจอกันตรงกันที่เวลากี่โมงตั้งนาฬิกาปลุกไว้ก่อนเดี๋ยวฉันจะมาเจอกันฉันจะมาเจอกันเด้ฉันจะมาเจอกัน อ่ะ สรุปเป็นเอกฉันท์สรุปเป็นเอกฉันท์หน่อยเร็วๆสรุปเป็นเอกฉันท์หน่อยเร็วๆสรุปเป็นเอกฉันท์หน่อยสามโมงครึ่งเลิกงานกันหรือยัง สามโมงครึ่งเลิกงานกันหรือยังสามโมงครึ่งเลิกงานกันหรือยังจ๊ะ สามโมงครึ่งเลิกงานกันหรือยังจ๊ะ ถามซัมนี่เลิกงานกันหรือยัง สามโมงครึ่งเลิกงานกันหรือยัง สี่โมงกระทันเด้อพี่พี่จ๋าสี่โมงกระทันอ่ะบทสรุปของเราสามโมงครึ่งหนูกลัวไม่ยังไม่มีใครเลิกงาน เอาสี่โมงเด้อ ตั้งนาฬิกาปลุกไดบอตั้งนาฬิกาปลุกไดบอสี่โมงเจอกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาก่อนสี่โมงก่อนก็ได้จะมาก่อนสี่โมงก็ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยค่ะสี่โมงเราเจอกันยังไงให้ทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนนี้เดี๋ยวนี้อย่าลืมถ้าสามร้อยคนมาเจอกันหนูแจกแน่นอนค่ะเงินขวัญถุงจากหนูเองหนูแจกเงินขวัญถุงจากหนูเองจากฟังดีๆนะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่สี่โมงใครอยากได้เงินขวัญถุงสามโมงอันอีนั่งบว่างเดี๋ยวสามโมงอีนั่งบว่างเลยหนูเนี่ยหลังจากนี้หนูจะไปนั่งคำนวณให้เลขให้พี่ๆก่อนนะคะหลังจากนี้หนูจะไปคำนวณเลขให้พี่ๆก่อนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เด้อสี่โมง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 และสี่โมงฉันจะมาแจกเงินขวัญถุงให้เองคนเดียวฉันฉันจะแจกเงินขวัญถุงให้เองคนเดียวฉันโอเค you know okay อ่ะทุกคนเตรียมตัวแคปรัฐบาลนะคะอย่าลืมค่ะยังไงสี่โมงก็ทันจ้ะพี่จ๋าตั้งนาฬิกาปลุกให้หนูหน่อยนะเราเจอกันที่สี่โมงอ่ะรัฐบาลงวดนี้จ้ารัฐบาลงวดนี้แคปเด้อรัฐบาลงวดนี้แคปแคปแคปเลยจ้าแคปเลยจ้าแคปเลยแคปเลยและแคปเลยโอเค ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะจ๊ะพี่พี่จ๋าตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะจ๊ะสี่โมงสี่โมงเรามีแจกเงินขวัญถุงแน่นอนใครรอขวัญถุงวันนี้เนี่ยจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณและขอบคุณและขอบคุณจ้าใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณขอบคุณและขอบคุณจ้าใครแคปแล้วดันคอมเมนต์ขอบคุณขอบคุณขอบคุณและขอบคุณจ้าใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าขอบคุณให้ทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกฟังหนูดีๆนะถ้าใครไม่เข้ามาวันนี้ถือว่าพลาดโอ้ยหยุดยาวใช่ไหมโอเคค่ะเรามีนัดกันที่สี่โมงสี่โมงใครอยากได้รับเงินขวัญถุงฉันแจกแจกแจกคนเดียวแจกจริงๆแจกจริงแจกจังและแจกจริงและแจกจังจ้ะอ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณจ้ะใครที่แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยโชคดีมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ